สวัสดีทุกคน ไม่ได้เข้ามานานเลยแบบเข้ามา หาที่ตั้งก่อน วันนี้วันวันนี้วันทุกคนวันศุกร์ทุกคนทำอะไรกันครับอ๋ออันนี้อะไร ทำไมครับกำลังจะรอพี่ปุ้ยครับเดี๋ยวกันออกไปข้างนอกไปหาเพื่อน
อืม
ทุกคนอยากหาที่ตั้งอะ
ตั้งผืนนี่ แล้วก็นั่งอ่ะ
คือมันไม่แบบไม่สัก
โน่น
คนดูมันมันจะเอียงอะ
มันไม่ล้มหรอก
เอาก็รู้ละเราขยับอันนี้มา
ก็ตั้งไม่ต้องสูง
โอ๊ย เออ
มีคนไลฟ์แข่ง
ใคร
<laughs> พี่กอตจี้
เราใจช้อปปิ้งเหรอ
อืม
นั่งพื้นแล้วติดขาติด อ่าโอเคทุกคนได้ละพิมพ์กี่โมงแล้วอะ พี่ปุ้ยมาครึ่งโอเคอีกประมาณครึ่งชั่วโมงทุกคน
สองทุ่ม อุ้ยเจอแล้ว The cover
ไม่รู้เลยทุกคนต้องรอลุ้นกันงั้นก็ไม่รู้เหมือนกันว่ายังไงนะครับ วันนี้กินข้าวแล้วกินไปมื้อเดียวเองครับ ปลาปลาผัดพริก ผัดขิงอะ ทุกคนว่ากันใส่แว่นดีไหมหรือไม่ต้องใส่ดี
อืม
อืม แบบนี้น่ารักแล้วคือไม่ต้องใส่แว่นใส่หมวกดีไหมทุกคนหรือว่าไม่ต้องใส่ผมยาว
อืม
ไม่คิดถึงอะไรไปเที่ยวไหมไปกินข้าวครับวันนี้ยังกินข้าวไปมื้อเดียวเองนะวันนี้อยู่บ้านทั้งวันเลยครับเนี่ยเพิ่งจะออกตอนประมาณสองทุ่มครึ่งเดี๋ยวกันออกอุ้ยน่ารักอะมาบูไฮเหรอครับไฮโชว์แหวนอุ้ยอืมใช่มีเพื่อนตอนนี้มีหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกอันเพิ่งมาเองครับพี่กันขออ่านไม่ทันนะน้องกาครับพี่ถึงคิดถึงเหมือนกันครับไปไหนพิมพ์
ฮะดูหูมา
บีพูดเก่งใช่เดี๋ยวนี้บีพูดเก่งมากน่ารักไหมทุกคนฝากดูบีบีด้วยนะครับสองพันยี่สิบหกไม่รู้เลยจริงๆเอางี้พอมีไฟแล้วแสบตามกันนะเนี่ย
อืม
จริงปะเพื่อนบีเป็นปะ
รถไฟมี
คือถ้าอยากดูดีก็คือมันต้องมีไฟแต่พอมีไฟแล้วกันแสบตาทำไงอ่ะ
ฟัง คงคิดไม่ได้อะไร
อืม
ฉันใส่เข้าใจฉันกลัวว่าเธอนั้นจะไม่ปลอดภัย
อ่านไม่ทันอ่ะพิมพ์หรือไปกันเปลี่ยนเสื้อนี้ดีว่ามันเข้าป่าวะหรือเป็น hoodie
ไม่ค่อยชอบเสื้อเนี่ย
ทำไมอ่ะพิมพ์บอกพิมพ์ไม่ค่อยชอบเสื้อนี้
เอ้าก็จะเปลี่ยนอยู่แล้วนี่
รอพี่ปุ้ยมารับครับ วันนี้กันกับพิมพ์ใส่คล้ายๆกันเลยนะ
คล้ายกันกี่โมง
ก็ดูดิถ้าพี่กันถอดมาก็เป็นแบบพิมพ์
ไม่เหมือนหนูขาสั้น
ไม่เสื้อกล้ามไง เอ้ยไม่ใช่เออ
คนละทรง ฉันกลัวว่าเธอนั้นจะไม่ปลอดภัย เปลี่ยนหมด
น้องพิมพ์โชว์ตัวหน่อยเขาบอก อ่ะเดี๋ยวเช็คดู
ฮัลโหล
อ่ะดูดิเหมือนกันเลย
ไม่เหมือนคล้ายๆเหมือนได้แบบเลยอะ
ก็มันไม่มีที่ที่มันน้อยอ่ะ
เปลี่ยนหมดยังไงอะ
เขาบอกแฝด เอวพิมพ์เล็กกว่าครับ
หนูเอวยี่สิบ <laughs> หนูเอวยี่สิบค่ะ
ขอบคุณนะครับรักเหมือนกันครับ กำลังรอพี่ปุ้ยมาแล้วครับ
พี่ปุ้ยผ่านปะ
อันไหนพี่กันไปที่เดิมไม่ผ่านจะผ่านได้ไง
อ้าว ทางขึ้นทางด่วนอะไรใดๆมันไม่ผ่านหรอก
ไม่ผ่าน
แรงมาก
น่ารักขอบคุณครับน้องกันเอวเท่าไหร่กันเอวเท่าไหร่ไม่รู้อะครับ
หนูเดาพี่กันน่าจะยี่สิบแปด
อืม
แต่หนูยี่สิบสี่
อืม
ทำไมหนูเหมือนพี่พี่กันเลยอะ
เนี่ย
หน้าหนูอะ หน้าหนูเหมือนพี่พี่กันอะ
พี่ไม่ตัดผมมาใช่ปะ
ใช่ ใช่ไงเพราะว่าปลายมันเสียก็เลยตัด
เป็นสาวผมสั้น
ก็รอติดแฮร์ให้นะคะ
กันกับพิมพ์ห่างกันสองปีครับ
แปด
ก็
ชอบเพลงเนี้ย It's so ฉันก็ไม่รู้
ทุกคนถ้าสมมติว่ากันนะจบซีรีส์ถ้ากันไว้ผมแบบ ยาวลงมาตรงนี้อีกแล้วก็ตรงนี้ยาวลงมาอีกมันจะแปลกปะ
อืม พี่หวาน
พิมพ์ตลกอะ เมื่อกี้เหมือนแบบผีอะ
รู้ไหม
ไหนพี่เอามาใหม่ดิ
เอาสองข้างหรือข้างเดียว
ไหน มันจะเหมือนแบบไอ้นี่ปะชาวล็อกอะ
ไม่อันนี้คือสองข้าง
พิมพ์ผมพิมพ์สั้นเกินระวังลม
เอ้ยมันได้ข้างเดียว
ไม่ได้พิมพ์ระวัง
It's you
ผีลำพึง
oh it's you ฉันเพิ่งไม่รู้ พอมองเข้าไปข้างในหัวใจ
กี่โมงละพิมพ์
สองทุ่มเจ็ด
ไม่ใช่
เธอเดินเข้ามา อีกอีกสักพักหนึ่ง
อยากให้มันเป็นแบบเสียงทุกคนพูดได้เนาะมันอันนี้มันมันนั่งอ่านเมนต์แบบใครพิมพ์มาแล้วก็เป็นแบบเสียงพูดออกมา กินข้าวไปตอน มื้อแรกตอนบ่ายโมง เอ้ยบ่ายสองครับ แล้วก็ยังไม่ได้กินอะไรแล้วก็เดี๋ยวออกอีกเลย ไทยเวิร์นเอาสนุกดีครับ ใช่ น้องกันไปดูโอ๊ยอะไรอะมันเดิน ทำได้นะแบบมีเสียงทำยังไงอะ ทำไงอะ
ทำไม่เป็นหรอหนูทำไม่เป็น
ต้องกดยังไงล่ะครับ
พอมองเข้าไปข้างในหัวใจ Oh it's love baby
ต้องในคอม ไหมอ๋อต้องในคอมคือต้องใช้คอมเหรอ เสียง Siri อ่าน ให้ Siri อ่านทำไม่เป็นอ่ะทุกคนโปรแกรม
หนูเคยเห็นคนอื่นทำแต่ทำไม่เป็นหรอ
ปวดตา
Oh it's your love ฉันเพิ่งได้รู้ พอมองเข้าไปข้างในหัวใจ Oh it's your love baby it's you เธอเดินเข้ามาฉันจึงเข้าใจ
ขอบคุณ นะครับ
ไม่
ผมแตก
หัวใจ
บีน่ารักเที่ยวไหนครับวันนี้เดี๋ยววันนี้ไปหาเพื่อนครับ ถ่ายซีรีส์อีก วันอาทิตย์ถ่ายซีรีส์ครับ วันนี้กับพรุ่งนี้พักแล้วก็วันอาทิตย์ถ่ายซีรีส์
ไอจีของเธอถ่ายฉันติดด้วยได้ไหม
แหวนนิ้วก้อยน่ารัก
เพราะเธอมีฉันไปในทุก
อร่อยจริง
ว่าที่ไหน ฉันพร้อมจะไปกับเธอไม่ว่าเป็น day or night That's alright แม้ไม่ได้เป็นอะไรกับเธอ oh
กีฬาสีหรอ ยังไม่รู้เลยอะทุกคน เอาจริงๆยังไม่ค่อยรู้
และฉันรู้ดีว่าฉันคงเป็นได้เพียงแค่เพื่อนชาย
พี่การเรียนแบบบีทำเสียงอย่างนี้อ่ะยังไงอ่ะ
Baby
โอ้ยอ่านไม่ทัน รอภาวะรักได้เลยครับ
คงไม่ผิดใช่ไหม
ขอบคุณค่ะ น้องกันมีแผนเนี่ยไปแล้ว ออนเมื่อไหร่ เร็วๆนี้ครับ แต่ว่า ช่วงไหนกันยังไม่รู้แต่ว่าก็อีกไม่นาน
ความสัมพันธ์ แค่นั้น ได้แค่จองไม่ใช่เจ้าของหัวใจ คงไม่เป็นไรใช่ไหม ก็อยากให้คนเขาสงสัยไง ไม่อยากให้ยุ่งกับใคร
บีเสียงเบามากหรอ บียังเด็กไงบีเลยเสียงเบา
ที่บอกเอาไว้ว่าเย็นพรุ่งนี้อยากจะไปดูพี่มาตอนที่ยืนฟังกำแพงเธอก็เหลือบไปมองหน้าเธอ บอกหน่อยว่าฉันต้องทำแบบไหน แต่ฉันรู้ดีว่ามีคนที่ชอบเธอมากมาย
Hi
เธอก็รู้ดีว่าฉันไม่อยาก
สองพันยี่สิบหกยังไม่รู้นะครับทุกคนรอลุ้นนะ เดี๋ยวกันก็รอเป็นเพื่อนทุกคนว่าจะยังไง
จะบอกเธอว่ารักเธอจะฟังไหม
พี่หลิงตอนนี้อยู่ปารีสครับ
ติดเธอนิดๆคงไม่ผิดใช่ไหม
อ๋อแหวนที่สลักคำว่าปาปีเหรอ คือตอนนั้นเราอยู่ที่ไหนกันนะ ปาปีซื้อที่สเปนปะ เหมือนเราไปเดินช้อปปิ้งกันมา แล้วก็เหมือนปาปีเห็นแหวนอันนี้ แล้วปาปีก็บอกว่าน่ารักไหม แล้วก็ลองแล้วปาปีก็เอามา ใช่เป็นเขียนคำว่าปาปี ได้อะไร ได้ผงข้าวยังเลยครับ หรือการเปลี่ยนเสื้อดี แหวนเหรอกันไม่ได้ครับอันนี้แหวนกันมีมาสักพักแล้วที่นั่นก็ไม่ได้ซื้อแหวนเลย ยังไม่ได้ย้ายเลยครับ ทุกคน เดี๋ยวกันจะเอาเสื้อมาให้ลองดูด้วย ทุกคนรอแป๊บนึงนะ ผิดว่า
อืมหนูเข้าไปไลฟ์ก่อน
ไม่ชอบ
มาแล้วค่ะ รับบทพิธีกรอุ้ยทำไมผมไม่สวย ฮัลโหลทุกคน เรามายืน มี plan จะซื้อแหวนให้ไหมครับ ไม่รู้เลยค่ะ นี่ตอบแทนพี่กัน ทำไมหน้าหนูมันแปลกๆในนี้ อ่านไม่ทันอะน้อง สวยแล้วขอบคุณค่ะ สวยมาก สวยสวยสวยขอบคุณค่ะ มันปวดตาจริงๆนะทุกคน รอดูพี่พิมพ์เล่นซีรีส์ได้เลย รอพี่กันเปลี่ยน รอพี่กันเปลี่ยนเสื้อแป๊บหนึ่งนะคะ นี่สีเดิม สีเดิมเลย อ่านเมนไม่ทันเลยมาละ
จริง ทุกคนนี่ ตัวนี้ กับตัวที่กันใส่ ทุกคนว่าไหน
อืม
ใส่อย่างละข้าง มันจะไปไม่รอดนะทุกคน
อืม
เฮ้ยได้เหรอ
วันนี้ดูไม่เซลล์เนาะ
ก็มันไม่ใช่ ไม่ได้อะ
อุ๊ย อุ๊ย
ติด หรืออันนี้แหละดีแล้ว
อุ๊ยหรือจริงๆเราเอวเท่ากันเนาะพี่กัน
ก็ ก็เวลาแบบไม่ใส่เราก็ผูกไงเนี่ยใช่ไหม
ก็อันเดิมแหละ
อืมติด เหนื่อย ตัวเดิมใช่ไหม เสื้อกล้ามอย่างเดียวพอเหรอไม่เอาเดี๋ยวหนาว อันนี้ไว้ใส่วันอื่น
อืม
เก็บเอาวันของเธอ
เนี่ยเดี๋ยวกันไปละครับอีกแป๊บหนึ่ง
อยากฟังเพลง
พี่หน่อย ถ้าเสื้อกล้ามอย่างเดียวมันจะต้อง
หลง หลงเธอ อะไรอ่ะ
หรือเอามาผูกเหรอพี่ มันจะดูเยอะไปปะ
อืม
ดูเหมือนเพิ่งแบบ เรียน เล่นตุ้นเสร็จอะ
อืม อืม ก็ได้นะ
ก็ไม่ได้คิดอะไรตอนที่เราได้เจอกัน แค่คนรู้จักกันที่บังเอิญมาทักทาย
แบบนี้น่ารักเลิศเลยแหละ
คุยกันไปวัน
ขอดูหน่อย
วันไม่ได้มีเรื่องมากมาย ไม่เคยจะคิดเลยว่าใจจะวุ่นวายแต่พอไม่เจอหน้ากันใจมันก็เริ่มสั่นในห้องมันได้แต่ถามเธออยู่ตรงไหนกันอาการมันฟ้องทุกอย่างจนเก็บไว้ไม่ทันเพิ่งมารู้ตัวเองเหมือน
ชอบเพลงเนี่ย
เหมือนไม่ใส่เสื้อเลย
กัน ในวันนี้ ก็เพลอหลงเธอไปแล้วทำไง ก็ใจมันคิดถึงแต่เธอ
ไปไหนครับเดี๋ยวกันออกไปข้างนอก
จากที่ไม่เคยเป็น ก็ไม่เข้าใจ ทำไมโลกของฉันต้องมีแค่เธอ
ใช่ไงต้องเอาไปด้วยเผื่อหนาวก็เผื่อถอดเผื่อหนาวเผื่อถอด
คงลงเธอไปแล้วจริงๆนั่นแหละ ไม่อยากให้ใครมาใคร มาแต่
เวิร์นเอาท์หรอน่าจะเร็วๆนี้ครับ
ขอร้องและดาวบนฟ้า ช่วยฉันทีได้ไหม ให้ใจดวงนี้ไม่ต้องรักใคร
ฮัลโหลค่ะ
นอกจากเธอ
คิดถึงมากๆคิดถึงเหมือนกันนะครับไว้เจอกัน
นี่ไง
เลื่อนดูรูปเธอก่อนนอนกลายเป็นเรื่องทำทุกคำที่เธอเคยพร่ำยังดังอยู่
เดี๋ยว พี่เบสทักมาเหรอ
พี่กันลงรูปอะไรนะเมื่อกี้
ในหัวใจ แค่เธอยิ้มมาหนึ่งที
น่ารักเหมือนโรโซขอบคุณครับ
ก็เพลอก็ไหลรัวไป อาการมันหนักใช่ไหม
ขอให้กดบัตรอะไรอะกดให้ได้นะครับ
ใครก็ได้ช่วยที ก็พอไม่เจอหน้ากันใจมันก็เริ่มสั่นในห้องมันเอาแต่เธอเธออยู่ตรงไหนกันอาการมันฟ้องทุกอย่างจนเก็บไว้ไม่ทันเพิ่งมารู้ตัวเองเหมือนกันว่ามันรักเธอ
รูปสตาร์ลิมปิกเหรอ กันใส่แหวนที่จริงมัน
ก็เพลอลงเธอไปแล้วทำไงได้
หกวงแต่ว่ามี นิ้วหนึ่งซ้อนกันสองอัน
ก็ใจมันคิดถึงแต่เธอร่ำไป จากที่ไม่เคยเป็น ก็ไม่เข้าใจ ทำไมโลกของฉันต้องมีแค่เธอ ก็คงหลงเธอไปแล้วจริงๆนั่นแหละ ไม่อยากให้ใครมาใกล้ แต่
แข่งกีฬากันไม่ได้แข่งครับ
ขอร้องนะดาวบนฟ้า เชื่อฉันทีได้ไหม ให้ใจดวงนี้ไม่ต้องรักใคร
มาหาสิอยากเจอก็มาหาสิ ปีสองพันยี่สิบหกยังไม่รู้เลยนะทุกคนรอรอเหมือนกัน ฉันก็
ฉันก็คิดไปเองคนเดียวหรือเปล่าถ้าเธอผ่านมาได้ยิน
ไม่รู้
อยากให้รู้เอา
ผมมันยาวข้างหน้า
ว่ามีคนตรงนี้
มันเลยแบบ
ที่เขาหลงเธอจนหมดใจ
นิ้วนาง ไม่ได้ใส่ เดี๋ยวกันมีถ่ายวันอาทิตย์ครับ ได้ยังไม่เล่นกันไกลเพราะว่าอยาก อยากให้มันยาวเหมือนกันรอก่อน แต่ชอบรำคาญไง
ตั้งแต่เธอเริ่มไป จากที่ไม่เคยเป็น ก็ไม่เข้าใจ ทำไมรักของฉันต้องมีแค่เธอ ก็คงหลงเธอไปแล้วจริงๆนั่นแหละ ไม่อยากให้ใครมาใกล้ แต่ ขอร้องนะดาวบนฟ้า เชื่อฉันทีได้ไหม ให้ใจดวงนี้ไม่ต้องรักใคร นอกจากเธอ
ทุกคนทุกคน ลองใครอยากคุยกันลองกดเข้ามาสิไปแล้วเหรอบ๊ายบายพิมพ์เจอกันกับกี่
อ๋อ กลับเร็ว
ทุกคนลองกดขอมาได้ไหมเดี๋ยวกันจะกดคุยแป๊บหนึ่งก่อนกันจะไปเนี่ยประมาณห้านาทีกันจะไปแล้ว
ทำไงดี
อ่าใครมาปุ๊บคน คนแรกที่กันเห็นปุ๊บกันกดนะโอเคไหมหนึ่งสองสาม กดแล้วอะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ได้ยิน
ได้ยินนะครับ ได้ยินกันไหม
ไม่รู้จะพูดอะไรเลย
ตัวแทนหมู่บ้าน
ตัวแทนหมูอะ
คนพิมพ์มา
กินข้าวให้อร่อยนะคะ
ได้เลยครับ
ไว้เจอกันงานหน้านะคะ
ได้เลยครับที่ผ่านมาได้มาไหม
มาค่ะวันเมื่ออ่าวันก่อนก็ไปค่ะ
เอาเหรอ
ใช่ค่ะ
ได้เลยครับ
ไว้เจอกันบ่อยๆนะคะให้พี่กันมีอีเวนต์บ่อยๆครับ
ได้เลยครับ ได้ครับเจอกัน
รอลุ้นสองพันยี่สิบหกนะครับ
ได้เลยครับไม่รู้เหมือนกันนะแต่ว่าให้รอดู
โอเคเราเป็นเบบีมาแปดปีแล้วค่ะ
โอ้ยขอบคุณมากเลยครับ
เอ๊ะติดตามต่อไปเรื่อยๆนะคะ
ได้เลย
ไม่รู้จะพูดอะไรเลย
เนี่ยเดี๋ยวถ้าเนี่ยลงอันนี้กันก็ไปแหละ
<laughs> โอเคค่ะ
ได้เลยครับไว้เจอกันนะครับ
ไว้เจอกันค่ะรักพี่กันนะคะรักพี่ตู
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย
แล้วกันต้องกดไปยังไงอะ
ไม่รู้ <laughs> น่าจะ
เฮ้ย
อ่าลงตรงไหนอ่ะ
คิดอะไรตอนที่เราได้เจอกัน
เลเข้าเก้า
แค่เพิ่งรู้จักกันที่เดิน
โอเคออกไลน์เลยแล้วกัน
ได้ไหม
คุยกันไปวัน
โอเคครับ
วัน
โอเคครับทุกคนบ๊ายบายนะไว้เจอกันอีกนะครับ
ไม่มีเรื่องมากมาย ไม่เคยจะคิดเลยว่าใจจะวุ่นวายแต่พอไม่เจอหน้ากันใจมันก็เริ่มสั่นในห้องมันแต่เธอจะอยู่ตรงนั้น
ใช่กันกดได้แล้วเมื่อกี้กันกดได้ใช่ไหม